อันนี้เป็นวันที่แบบไปรับนักวอลเลย์บอลสาวไทยที่เข้ามาในสนามนะคะ วันที่แข่งวอลเลย์บอลเนชั่นลีกที่ เอ่ออะไรนะคะ อินดอร์สเตเดียมหัวหมากค่ะ อันนี้ก็เป็นสาเป็นรถของทีมชาติไทยนะคะ มาถึงตอนเวลาหกโมงครึ่งนะคะ นี่ นี่ อันนี้ก็แบบว่าสาววอลเลย์บอลทีมชาติไทยมาแล้วนะคะ แฟนแฟนคลับก็มารอน้องๆเต็มเลยนะคะ มารอสาวตบทีมชาติไทย ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าคนเขามุงอะไรนะคะ นี่เดี๋ยวเราดูนะว่าใครมาตรงนี้ คือมีนักวอลเลย์บอลคนหนึ่งลงมาค่ะ นี่แล้วมองไปนะ คือชมพู่ ชมพู่พรพรรณนะคะ ลงมากอดคุณพ่อ แล้วก็พี่สาว แล้วก็ครอบครัวเขาเนี่ย เนี่ยชมพู่ลงมานี่อันเสื้อเสื้อสีฟ้าคือพ่อเขานะคะ คือน่ารักมาก รู้ว่าพ่อมารอรับอ่ะ แล้วก็ลงมาลงมาทักทายคุณพ่อ แล้วก็ครอบครัวที่มาจากจังหวัดนครพนมนะคะ อันที่ถามมา
อันนี้เป็นน้องหรือเป็นพี่คะ เป็นพี่สาวเหรอ พี่สาวหน้าไหม เหรอ คุณพ่อเป็นไงคะ ลูกเข้าสู่เส้นทางวอลเลย์บอลนะคะ
เนี่ยแล้วก็คุณพ่อแล้วก็พี่สาวแล้วก็ครอบครัวนะคะ มาเชียร์ชมพู่ที่กรุงเทพเลยนะคะ มาจากนครพนมนะคะ จากที่สอบถามมา แล้วชมพู่ก็ลงมาหาคุณพ่อ แล้วก็มีคุณแม่ด้วยนะคะ แต่เนี่ยคุณพ่อน่ารักมาก แล้วเขาแล้วพี่สาวเนี่ยพี่สาวที่ยืนข้างๆคุณพ่อหน้าตาเหมือนชมพู่มาก นี่ครอบครัวน้องชมพู่ก็ลงไปซ้อมในวันนั้นนะคะ ที่คุณพ่อมา อันนี้น้องชมพู่นะพรพรรณเกิดปราชญ์ แล้วก็น้องเพรียว นี่นี่ก็เป็นประเด็นดราม่าสุดตลกจริงๆ